มะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 6 ของเดือน มกราคมปี 2567 อากาศที่วัดอุ่นขึ้นวันนี้อยู่ที่ 20 องศา <coughs> ช่วงนี้นะ อากาศสวิงเปลี่ยนขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนะ คนทั้งหลายก็เกิดเป็นโรค ทางเดินหายใจกันมากขึ้น ที่พระเจ้าทรงตรัสว่า เป็นโรคเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง คือหนาวเย็นหนาวเย็น เย็นร้อนเย็นร้อนเย็นหนาว ซึ่งช่วงหน้าหนาวพระองค์ก็ทรงตรัสว่า เมื่อมีอากาศเปลี่ยนแปลงร่างกายนี้ <coughs> ปรับไม่ทันก็เกิดการเจ็บป่วย นะเจ็บป่วยทางเดินหายใจนะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษา <coughs> ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากประเด็นที่เมื่อวานนี้ได้พูดถึง หลายประการด้วยกันโดยเฉพาะ <coughs> เรื่องความเป็นจริงของรูป รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ทั้งห้าส่วนนี้เป็นของแตกสลาย และห้าส่วนนี้พระองค์ก็ทรงเรียกว่ารูปทรงเรียกว่าโลก โลกคือตัวเรานี้ แตกสลาย ไปจนถึงตาหูจมูกลิ้นกาย ไปจนถึงใจที่เราเรียกว่าเป็นของเราก็เป็นของแตกสลาย สิ่งใดที่มันแตกสลายไปสิ่งนั้นพระองค์ทรงเรียกว่ามันเป็นทุกข์ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ย่อมมีเพราะความดับผัสสะ <coughs> ความดับผัสสะเมื่อดับผัสสะเวทนาก็จะดับไปด้วย นั้นเวทนา <coughs> ซึ่งแปลว่า อารมณ์สุขทุกข์และเฉยๆเวทนาจะเกิดขึ้นเองไม่ได้จะต้องไปอาศัย ตาอาศัยหูอาศัยจมูกอาศัยลิ้นอาศัยกาย อาศัยกายและอาศัยใจ <coughs> นั้นพระองค์ทรงตรัสว่าเวทนาสาม ก็มีเวทนาหกก็มีนะ วันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นนี้เราพูดกันมากพูดถึงเวทนาเวทนา จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่15 ได้กล่าวถึงอาการเกิดดับแห่งเวทนา ขออภัยโยม พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายเวทนาสามอย่างนี้ เกิดแต่ผัสสะ มีผัสสะเป็นมูล มีผัสสะเป็นเหตุมีผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาสามอย่างคืออะไร นะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าสุขเวทนา ทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา สุขภิกษุทั้งหลายสุขเวทนาย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะ อันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา เพราะความดับแห่งผัสสะ อันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา สุขเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะ อันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้น ย่อมดับย่อมระงับไป เมื่อไหร่สุขมันดับทุกข์ก็จะขึ้นมา <coughs> ภิกษุทั้งหลายทุกขเวทนาย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา เพราะความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่ง ทุกขเวทนา ทุกขเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะเป็นที่ตั้ง แห่งเวทนานั้นย่อมดับ ย่อมระงับไป มันจะสวิงเปลี่ยนกันเดี๋ยว สุขดับทุกข์เกิดทุกข์ดับ ก็สุขเกิดบ้างอุเบกขาเกิดบ้างอย่างเงี้ย <coughs> ภิกษุทั้งหลายอาทุกขมสุขเวทนาย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัย ผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนา เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนา อันเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้น ย่อมดับย่อมระงับไป ขนาดไม่สุขไม่ทุกข์หรือว่าอุเบกขาก็ยังดับใช่ไหมฮะ <coughs> ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนไม้สองอัน สีกันเพราะการเสียดสีกันจึงเกิดไออุ่น จึงเกิดไฟเมื่อแยกไม้สองอัน เมื่อแยกไม้สองอันนั้น และออกจากกัน ไออุ่นที่เกิดขึ้นเพราะ ผัสสะเสียดสี ย่อมดับระงับไปฉันใดภิกษุทั้งหลาย เวทนาสามอย่างนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน เกิดจากผัสสะมีผัสสะเป็นมูล มีผัสสะเป็นเหตุ <coughs> มีผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาอาศัยผัสสะแล้วย่อมเกิดขึ้นย่อมดับ ไปเพราะ ผัสสะดับดังนี้ <coughs> อันนี้คือ เวทนา เวทนาซึ่งแปลว่าอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆอยู่ในรูปในนามขันธ์ ขันธ์มีอยู่ห้า <coughs> หนึ่งขันธ์ที่เป็นรูปเรียกว่า ดินน้ำไฟลมอันนี้เรียกว่าขันธรูป ส่วนเวทนา สัญญาสังขารและวิญญาณอันนี้เป็นนาม อันนี้ขันธ์เหมือนกันขันธรูปส่วนที่เป็นนาม ในจำนวนห้าขันธ์นี้ ส่วนที่เป็นรูปหนึ่งส่วนที่เป็นนามสี่ ส่วนที่เป็นนามห้า พระองค์ก็ทรงยกตัวอย่าง ว่าส่วนที่เป็นนามนะ มีห้าก็จริงแต่ตัดออกเป็นหนึ่งคือเอาตัววิญญาณเนี่ย ตัวรู้แจ้งเนี่ยออกไปให้เหลือแค่สี่ขันธ์คือรูปเวทนา สัญญาเวทนาสังขารเวทนาและวิญญาณเวทนา วิญญาณเมื่อจะไปรู้แจ้งก็ไปรู้แจ้งสี่ฐาน รู้แจ้งที่รูป ธาตุนั่นนะรูปธาตุ รู้แจ้งที่เวทนา ที่เรียกว่าอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆรู้แจ้งที่สัญญาความจำได้ไม่รู้ รู้แจ้งที่สังขารการปรุงแต่ง วิญญาณขันธ์จะเวียนวนเที่ยวไปรู้อยู่สี่ฐานนี้นะ ทรงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วิญญาณทิฏฐิ ทิฏฐิแปลว่าที่ตั้งที่ตั้งของวิญญาณมีอยู่สี่ฐาน คืออยู่ที่รูป เวทนาสัญญาสังขารนะ และ <coughs> เวทนาที่มันเกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยผัสสะ ผัสสะซึ่งแปลว่าการกระทบ และอะไรไปกระทบอะไรพระองค์ทรงตรัสว่า ตาไปกระทบรูป นะจึงเกิดผัสสะ หูไปกระทบเสียง จมูกไปกระทบกลิ่นลิ้นไปกระทบรส กายสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งธรรมารมณ์ นะคือการความรู้สึกนึกคิดผุดขึ้นนะ ทั้งหกทางนี้เวทนาก็จะเข้าไปอยู่ด้วย เมื่อไรก็ตามตาเห็นรูปเวทนาก็จะวิ่งไป เมื่อตาเห็นรูปเวทนาก็จะวิ่งไปเกาะ อาจจะเป็นชอบหรือสุขหรือทุกข์หรือเฉยๆนะถ้าทุกข์ ก็เกลียดชังถ้าสุขก็ อยากได้ไม่ให้อยากจากไปถ้าเฉยๆก็อย่างไรก็ได้มันจะสุขมันจะทุกข์ก็ อยู่เฉยๆได้อย่างเงี้ย <coughs> อันนี้เรียกว่าเวทนา ในเวทนานี้เองท่านผู้รับชมและก็รับฟังทุกท่าน เวทนานี้เป็นธรรมที่มาจากเหตุ เป็นธรรมที่มาจากเหตุ เหตุของธรรมที่มาจากเหตุนั่นคืออะไรคือตา หูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ตาจึงเป็นธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดเวทนา ถ้าตาไปเห็นรูป <coughs> ตาเป็นเหตุทำให้เกิดชอบและไม่ชอบหรือเฉยๆเรียกอารมณ์เวทนาจะตามมา <coughs> อันนี้เราจะเห็นชัดเลย พระองค์กำลังอธิบายเรื่องอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาท อิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาททรงแสดงเรื่องสายเกิดและก็สายดับ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารในการปรุงแต่ง ปรุงแต่งกายปรุงแต่งวาจาปรุงแต่งใจนะ <coughs> เพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อารมณ์สุขทุกข์ เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานคือความยึด ตัณหาคือความอยาก อุปทานความยึด <coughs> เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภพคือที่เกิด ภพเป็นเหมือนกรรม ภพเป็นเหมือนนา ภพเป็นเหมือนแผ่นดินนะเพราะมีภพเป็นปัจจัยชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้น ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อันนี้คืออธิบาย ให้เข้าใจย่อยยิบเลยว่าสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาจากผัสสะแล้วส่งถึงเวทนาส่งถึงตัณหาความอยากถึงอุปทานความยึดมีภพมีชาติ เมื่อยึดแล้วก็เศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพัน เมื่อถึงเวลาที่กายนี้จะแตกสลาย หรือยังไม่แตกสลายเราก็เศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพัน อยากให้คนนั้นมาเอาใจเรามารักเรามาดีกับเรามาอะไรต่างๆมากมาย ก็เป็นความสุขทุกข์โสมนัสนั่นเองเกิดจากเวทนาทั้งสิ้น <coughs> ฉะนั้นเวทนาสามก็คือสุขทุกข์เฉยๆเวทนาหกก็เวทนาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนี้เอง ก็เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้แล้ว โยมจะขอว่า ขอตาข้าพเจ้าเห็นรูปแล้ว อย่าเกิด ทุกข์อย่าเกิดสุข หรืออย่าเกิดเฉยๆก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อมีตาเห็นรูปปุ๊บเพราะมีตามีรูปมีจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้ รูปจึงปรากฏที่ตาเมื่อรูปปรากฏที่ตาแล้ว ธรรมคือเวทนาสุขทุกข์เฉยๆจะเกิดมี นี่พระองค์ทรงตรัสไว้เลยว่านี่ไม่ใช่ของใคร แต่เป็นไปตามธรรมชาติเพราะอาศัยเหตุปัจจัยอย่างนี้ ด้วยอย่างนี้แหละพระองค์จึงกล้า พูดเลย ถ้ามีเกิดแล้วแก่ตายจะมี นะ อันนี้คุณเพ็ญประภาขึ้นมาว่าไม่สบาย <laughs> เหมือนกัน อาตมาก็ไม่สบายนะ เมื่อวานนี้ไปฉีดยา ระงับโรคปอด อักเสบ <laughs> ดีขึ้นมานิดหนึ่ง เมื่อคืนได้หลับไปไม่รู้ตัวเลยนะ ปกติ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ได้หลับน้อยนั่งเอา นั่งสมาธิ เจริญอานาปานสตินะ แต่มันทนไม่ไหวละมันเจ็บแสบมาก ก็เลยวิ่งไปหาหมอนะ หมอก็ให้ยากินฉีดยา ด้วยกินด้วยอาการก็ ไอน้อยลงแล้วนะ อันนี้คือ เรามาจากการเกิดนะคุณโยมเพ็ญประภาถ้าหากว่า เราไม่เกิด แก่เจ็บตายที่ไหนจะมีใช่ไหม นี่เป็นธรรมที่เป็นเหตุเลย ก็เพราะมีการเกิดนั่นแหละแก่ตายจะมี แต่ก่อนมันจะตายอะสิ <coughs> เศร้าโศกเสียใจลำไรลำพันธ์ ทุกข์ทม มนัสอย่างเหลือหลาย ไม่มีใครอยากป่วยไม่มีใครอยากเจ็บไม่มีใครอยากตาย แต่สิ่งนี้ก็ถูกยื่นให้แบบ สมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ยื่นให้เลย เพราะว่าคุณทำ MOU กับเราไว้แล้ว <laughs> คุณเกิดแล้วคุณต้องแก่นะ ถ้าเราเกิดแล้วบอกขอ พระเจ้าหรือเทพเจ้าหรือผู้มีฤทธิ์ช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้า อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายเลยนะขอยังไงก็ไม่ได้ นี่คือเป็นอำนาจของธาตุ เป็นอำนาจของปฏิจจสมุปบาท จนถึงขนาดที่ <coughs> พระเจ้าทรงตรัสว่า ความคิดเห็นของเรา เขาบอกหนึ่ง กรรมบางอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเกิดขึ้นเพราะเราทำขึ้นมาเอง นะสองเกิดขึ้นจากคนอื่นทำให้เรา สามเกิดขึ้นเพราะเราทำและคนอื่นทำ และก็ประการที่สี่คือเกิดขึ้นลอยๆกรรมทั้งสี่อย่างมีความคิดเห็นตั้งแต่สมัยก่อนพระพุทธเจ้ามาแล้ว พระเจ้ายังทรงตรัสว่ากรรมที่เขาคิดเห็นสี่อย่างนี้ ยังไม่ถูกยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ ทำไมเราบอกว่ากรรมนั้นเกิดจากเราทำ เราไปทำอะไรไม่รู้เราก็บอกเป็นเพราะกรรมที่เราทำพระเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ใช่ไหม กรรมเกิดจากคนอื่นทำเอาคนอื่นมาทำให้เรา ให้เจ็บให้ตายให้ป่วยให้เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อะไรเงี้ย พระเจ้าแม้แต่คิดอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นกรรมเกิดขึ้นเพราะเราทำด้วยคนอื่นทำด้วย ก็ยังไม่ใช่อีก เพราะเหตุผลเกิดอย่างนี้ขึ้นนะ โอ้น้องไม่ใช่นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิอีก อ้าวแล้วงั้นก็กรรมมันเกิดขึ้นมาลอยๆพระเจ้านั่นยิ่งมิจฉาทิฏฐิใหญ่เลยเห็นไหม พระเจ้าว่ากรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะ ผัสสะเป็นที่เกิดของกรรม เพราะมีกายใช่ไหม การกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งเจ็บป่วยจาก เสมหะกำเริบน้ำดีกำเริบน้ำเหลืองกำเริบ ไปจนโรคเรื้อนโรคผิวหนังโรค ดีโรคลำไส้ นี่มันเกิดจากกายที่มันมีไม่ได้เกิดเพราะว่าคนนั้นคนนี้มาทำให้เรา พระเจ้าว่าเนี่ย เราจึงกล่าวว่าแม้แต่เขากล่าวกรรมสี่อย่างนั้นก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เห็นตามความเป็นจริง แต่แท้จริงนั้นกรรมเกิดจากผัสสะ กรรมเกิดจากอวิชชาคือความไม่รู้เพราะเราไม่รู้ จึงปรารถนาเกิดเมื่อปรารถนาเกิดแล้วก็เท่ากับปรารถนาแก่เจ็บตาย เห็นไหมเราตั้งความปรารถนาอันนี้ไว้แล้ว เราต้องเกิดนะต้องเกิดเป็นมนุษย์นะต้องเกิดเป็นหญิงเป็นชายเกิดเป็นคนดีคนมีเงินอะไรเงี้ย ไอ้ความปรารถนามันมีแล้ว เมื่อเราปรารถนาอย่างนี้ ก็ได้สมปรารถนาคือได้เกิด แต่เมื่อได้เกิดแล้วสิ่งที่ตามมาจากการเกิดคือความแก่ และจะตามมาด้วยความเจ็บ ถึงยังไม่แก่มันก็เจ็บเด็กน้อยก็ป่วยโยม เด็กน้อยเรายังไม่เห็นมันแก่แต่ว่ามันป่วยแต่แท้ที่จริงถ้ามองตามธรรมโดยปรมัตถ์แล้วมันแก่ แก่มาโดยลำดับอาจจะ แก่แต่อยู่ในไส้นะตอนแรกก็เป็นน้ำ น้ำคำๆเหมือนน้ำล้างเนื้อ นะไปอยู่ในไส้มารดา พัฒนาเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นปุ่ม เป็น สาขาเรียกปัญจสาขาเนี่ย มีแขนมีขามีหูมีตานะ จากนั้นก็พัฒนาใหญ่มาใหญ่มา แก่มาลำดับตายมาโดยลำดับอยู่ในท้องมารดาไม่ได้แล้วมันใหญ่เกินไปแล้วคลอดออกมาเห็นไหม พอคลอดออกมาก็นอนหงายอยู่บนเบาะนักเข้าก็คลานนักเข้าก็เดิน เห็นไหมฮะความตายเนี่ยมันก็ตายมาเป็นช็อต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  ตายจากเด็กน้อยมาเป็นเด็กหัดเดินตายจากเด็กหัดเดินก็ มาหัดเรียนหัดอะไรก็ว่าไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ อันนี้พระองค์ทรงตรัสว่าตายมาโดยลำดับ นะ ฉะนั้นสภาวะอะไรก็ตามถ้ามีเกิดแก่ตายจะมี พระองค์ทรงคิดค้นธรรมชาติอันนี้ว่าโอ้ไฉนหนอ คนทั้งหลายนั้นจึงต้องตกทุกข์ระกำลำบากเพราะเกิดมาแล้วก็มารอแก่รอเจ็บรอตาย ไฉนหนอทำไมจึงไม่หาทางออกจากเกิดแก่เจ็บตาย นี่ความคิดของผู้รู้นะ อย่างนั้นเลยเราจะสละสมบัติออกจากเหย้าจากเรือน ไปแสวงหาธรรมที่เรียกว่าโมกขธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ธรรมที่เป็นไปเพื่อความพ้นจากความแก่ตาย ก็เลยทรงตรัสขึ้นว่าการที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์เพราะเหตุสามอย่างคือเกิดแก่ตาย เราจะมาแก้ปัญหา จากการเกิดแก่ตายของมนุษย์นะ พระองค์ก็เลยทรง อุทิศตนออกมาแสวงหาโมกขธรรม จนได้รู้อริยสัจสี่ อริยสัจสี่นี้เป็นหัวข้อธรรม เรื่องทุกข์ เรื่องเหตุแห่งทุกข์เรื่องการดับของทุกข์และหนทางดับไม่เหลือของทุกข์ เมื่อรู้สี่ทางนี้แล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การ ตายเป็นทุกข์การพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ก็สาวหาเหตุว่าเอ้า มันมาจากเหตุอะไรจึงทำให้มาเกิดเป็นทุกข์ ก็รู้ว่าตัวตัณหาคือเรียกว่าสมุทัย ทำไมพระพุทธเจ้าไม่เอาสมุทัยพูดก่อนกลับเอาทุกข์พูดก่อนและเอาสมุทัยมาพูดตัวรองลงมา เพราะว่าเมื่อเรารู้ทุกข์แล้วโดยนานาประการทุกข์จรทุกข์ เสมอหรือทุกข์เพราะ เป็นไปตามกฎของมัน ก็มาสาวหาเหตุมัน เหตุของทุกข์คือตัณหา เรารักเราปรารถนาเราพอใจ พระองค์ก็ทรงอธิบายเลยอย่างผู้หญิงเนี่ยพอใจอะไร พอใจในตุ่มหูแก้วแหวน ทองเครื่องแต่งกาย รวมทั้งพอใจถึงความเป็นเพศหญิง นะเมื่อได้อย่างนี้อัตภาพนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นพระองค์ทรงเรียกว่านี่คือสมุทัยนี่คือตัณหา เมื่อ <coughs> มีความปรารถนาอย่างนี้ก็ได้อัตภาพเป็นหญิงนะ เมื่อเกิดมาแล้วมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้พระองค์ทรงตรัสว่านี่คือแรงปรารถนาของเรา เรารักเราชอบอย่างนี้ อันนี้จึงเรียกว่าเป็นเหตุของทุกข์เหตุของการเกิดนะ คราวนี้การดับ ไม่เหลือของทุกข์หรือดับตัณหา พระเจ้าว่าต้องสละคืน ความรักความอาลัยความห่วงหาความอาทรนั้นๆ ทิ้งลงไปเสีย อันนี้เรียกว่าดับเหตุแห่งทุกข์ ดับทุกข์เลย โอ้ยก็เราไม่เอาแล้วอ่ะสมมติว่าโยม อนาเขตหรือหมอออนเคยชอบใจตุ๊กตาสมัยเป็นเด็กน้อยนะ เดี๋ยวนี้โยมจะไปกอดตุ๊กตาตัวนั้นอีกไหมหรือตุ๊กตาตัวนั้น ประมาณ50-60 ปีป่านนี้ก็คงยุ่ยไปแล้วใช่ไหม แล้วจะไปพอใจตุ๊กตาตัวนั้นเลยอย่างเงี้ยไม่พอใจแล้วไม่ดีใจกับสิ่งเหล่านั้นแล้วเงี้ย อันนี้เรียกว่าดับตัณหาเลยดับความอาลัยดับความคิดถึง ดับความห่วงใย อันนี้เรียกว่าดับตัณหา แต่มันยังดับไม่สนิทนะ พระองค์ก็ทรงสอนให้เดินตามมรรคมีองค์8เริ่มแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบก็เนี่ยเห็นเหตุทุกข์เห็นการเกิดของเห็นทุกข์เห็นเหตุของทุกข์เห็นการดับของทุกข์ และหนทางดับไม่เหลือของทุกข์แล้วก็เห็นทุกขสัจที่เกิดจากการเกิด อย่างเงี้ยแล้วเห็นถูกต้องละ สัมมาวาจาสัมมาสังกัปปะการดำริชอบ ดำริไม่ ดำริออกบวช ดำริไม่พยาบาทดำริไม่คิดเบียดเบียน กรรมอันนี้มันเกิดขึ้นละนะแล้วก็พูดชอบ นะเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้ออะไรถ้าเว้นนี่มันจะอยู่ในกลุ่มที่พูดชอบอย่างเงี้ย เมื่อเราเดินตามมรรคมีองค์8ไปจนถึงข้อที่7คือ สัมมาสติมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้ พระองค์ทรงตรัสว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ เห็นเวทนาในเวทนาอยู่เป็นประจำเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ เห็นธรรมในธรรมอยู่เป็นประจำ ธรรมสี่อย่างนี้เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ เมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่ดีฌานที่1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็จะเกิดขึ้น อันนี้ก็จะเคลียร์เรื่อง การเกิดแก่เจ็บตายการดับไม่เหลือของทุกข์โดยสิ้นเชิง แต่ว่าโยมต้องเอาใจมานะต้องเดินตามนะ ต้องเดินตามที่พุทธเจ้าสอนอย่างเงี้ย ทั้งหลายทั้งมวลที่กล่าวมา ทิ้งอารมณ์ให้เร็วที่สุด แล้วอยู่กับลมหายใจ ไม่ต้องไปคิดแล้วอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก พระเจ้าอันนี้แหละจะทิ้งชาติชรามรณะทิ้งชาติสงสารทิ้งตัณหา ทิ้งภพ ออกไปได้เร็ว องค์ทรงอธิบายว่าเมื่อมีสติอยู่กับลมหายใจ ทิ้งอารมณ์ที่เกิด ความรู้สึกพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆก็ตาม ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ได้เร็วดุจดังกระพริบตา ภาวนาดีแล้วจะสำเร็จมรรคผลก่อนตาย นะหรือถ้ายังมีความเยื่อใยอยู่ สังโยชน์ทั้งห้ายังไม่ขาดก็จะได้เป็นอนาคามี คือเกิดอีกครั้งเดียว ก็ไม่เกิดอีกใหม่ละก็จะปรินิพพาน อันนี้ต่างหากนะ อาจารย์นั้นโยม หมอออนคุณเป็นประภาคุณนาเขตและ ท่านผู้รับชมทั้งหลาย พุทธศาสนาเราสอนอย่างนี้ ไม่ได้บอกว่า ให้เราไป จมยอมจนจำนนกับ เจ้ากรรมนายเวรซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้ากรรมนายเวร นะเจ้ากรรมนายเวรที่จริงก็คือผู้ผูกเวรผู้จองเวร ใครเป็นคนผูกอุปทานคือความยึดเนี่ย เขาด่าเราเขาตีเราเขาเกลียดเราเขาทำร้ายเราเห็นไหม จริงมัน เป็นเรื่องอารมณ์ ชั่วอารมณ์หนึ่ง เห็นไหมฮะ เมื่อเราเข้าใจที่มาของกรรมเข้าใจเรื่องกรรม เราจะไม่ไปรอทำบุญสังฆทานอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร แต่เราจะทำกรรมที่ดีด้วยการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้เป็นกรรมหนักฝ่ายดี โยมทำไปเถอะจะพบความสุขทั้งตลอดปี จะเจ็บป่วยไข้เรื่องของกายเราก็ดูแลไป แต่อย่าทิ้งสมาธินะ โยมทำอย่างนี้เรื่อยๆโยมจะไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเบื้องต่ำทิศเบื้องสูง ใจของโยมก็ไม่ได้ ดีใจหรือเสียใจ อุเบกขาก็มีอยู่ รู้ตามความเป็นจริงว่านี่ก็เป็นไปอย่างนี้แหละ เป็นตถาตา เป็นอิทัปปัจจยตาจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะ มันจะเกิดขึ้นไปจนสุดทางจากสิ่งที่มีเกิด แต่ถ้าไม่มีเกิดล่ะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป ถ้าไม่มีเกิดตัณหาไม่มีเกิดความรักไม่มีเกิดความยึดไม่มีเกิดอุปทานแล้ว มันก็เข้าสู่สมตนิยามความเห็นถูกต้องเข้าสู่มรรคผลนิพพาน เป็นอย่างนี้นะ กระบวนการที่เราเรียนทั้งหลายนะเรียนมามากมาย ในสุพุทโธทรงตรัสว่าเจ้ารู้จักจิต รู้จักประคับประคองจิต สละจิตสละความคิด ได้เร็วไหมจากการที่จิตมันไปเกาะ ฝังกับอารมณ์ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้เร็ว เรารู้แต่ทิ้งได้เร็ว อันนั้นแหละภาวนาดี ปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายภาวนา ยิ่งเจ็บป่วยนะคุณเพ็ญประภาภาวนาดี โอ้นั่งสมาธิสบายมากนะ ภาวนาไปเลย ให้เห็นความทุกข์อย่างที่พระเจ้าว่านี้เนี่ยการเกิดทุกคราเป็นทุกข์ร่ำไป เพราะจะต้องมาประสบปัญหาชะตากรรมเดียวกันคือแก่เจ็บตาย อันนี้คือสัจธรรม อีกกี่หมื่นกี่แสนล้านปีก็ตามถ้ามีใครเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ ก็จะพบสภาพเดียวกับที่เราเป็น เห็นธรรมที่เราเห็นอยู่นี่แหละ คือแก่เจ็บตาย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเห็นธรรมอย่างนี้ชัดเจน แล้วก็เบื่อหน่ายไป เอามรรคผลนิพพานซึ่งไม่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ขอโมทนาขอเจริญพร